ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมโรงเรียน พระแม่มารีสาทรนะคะ <coughs> วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็เลยไม่มีคนแต่ว่า มาเห็นบอร์ดของเด็กๆนักเรียนที่มีความสามารถ นะคะ ที่นี่เขาก็จะมี การโชว์ผลงานนักเรียน ในเรื่องต่างๆนะคะ ที่ประทับใจมากก็คือ อ่าวงโยธวาทิตนะ ได้ได้รับรางวัล ระดับความสามารถเหรียญทองแดงก็ได้ขึ้นบอร์ด เหรียญทองแดงนะคะ ทองแดง ก็จะมี อันนี้ตึก นะคะ อาคารเรียน พระแม่มารีสาทรนะคะ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจเรื่องการแข่งขันว่ายน้ำ ก็จะมีรางวัลต่างๆนะคะ ทุกคนก็จะโชว์ ความสามารถ นี่ที่สำคัญเลย มาเห็นน้องคนนี้ ได้รางวัล รองอันดับหนึ่งทูตวัฒนธรรมการท่องเที่ยว นะ ปี สองพันสิบเก้า และปี หกสี่ นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สร้างชื่อเสียงระดับประเทศ นะคะ น้องยงหยี นะ แล้วก็ได้รางวัลอะไรมา Miss International Teen สองพันสิบเก้า นะคะ นี่เขาประกาศเลย ประกาศในโรงเรียนเลยว่า นักเรียนของเขาได้รางวัลมา โอ้ของน่านฟ้า นึกถึงของน่านฟ้าแล้วค่ะ ได้รางวัลมา ระดับประเทศเหมือนกันคือ ดับเบิลยู โคปา ปี สองพันยี่สิบ นี่ ล่าสุด โรงเรียนของน่านฟ้า ไม่ได้ประกาศแบบนี้เลย น่าเสียดายเนาะ อยากให้มีอย่างนี้บ้างจังเลยเนี่ย อืม อันนี้เขาสนับสนุนเต็มที่นะคะ ประกาศให้เลย น่านฟ้าแข่งอะไรมามากมายเยอะแยะเลย ทั้งหมด สิบเก้า รางวัลละ สำหรับการร้องเพลง นะคะ อายุ เจ็ด ขวบ เป็นการสร้างความภูมิใจให้กับเด็กๆ และมีกำลังใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่อไป อยากให้โรงเรียนน่านฟ้ามีบ้างจัง ของน่านฟ้าไม่มีเลย นักเรียนคนอื่นก็คงจะมีผลงานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่เห็นเนาะ ก็มีคนเก่งๆเหมือนกัน มี ดาราเด็กด้วย นักแสดงเด็ก แต่เราก็ไม่ทราบว่าใคร คุณคุณหน้าเนาะ ยังไง อยากจะฝากนะสำหรับ ผู้ที่เข้ามาชม ถ้าเป็น ระดับผู้บริหารหรือกรรมการของโรงเรียนได้มาเห็นทุกแห่งเนาะ ถ้ามีเด็กของท่านเนี่ยได้รางวัลแบบเนี้ยน่าจะมาปิดเนาะ เป็นการแสดงถึง คุณภาพของ นักเรียนของท่านว่า มีความสามารถขนาดไหน อย่าปิดเอาไว้อย่าเก็บเอาไว้ค่ะ นะคะ เนี่ยแขกไปใครมาก็เห็นนะทุกคนก็เห็นเป็นตัวอย่างว่าพอเดินเข้าโรงเรียนปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นภาพแล้วโอ้ได้รางวัลเนาะแข่งขันกันได้แข่งว่ายน้ำได้ได้รางวัลด้วย ดนตรีก็ได้รางวัลการศึกษาได้รางวัลคะแนนเต็มเนี่ยเนี่ยน่าทึ่งมากเลย คะแนนเต็มสองร้อย น้องๆนี่สอบได้สองร้อยคะแนนเต็มระดับหนึ่ง โอ้โหนะคะ เก่งมากๆเลย อันนี้โอเน็ตก็ได้คะแนนเต็มหนึ่งร้อยนี่คือโฉมหน้าของนักเรียนที่เรียนเก่ง อันนี้น่าชื่นชมมากๆค่ะ ประทับใจมากเลย อันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ